ซื้อช็อปมาตัวหนึ่ง
แต่อร่อยจริงตื่น
เอ้ยแต่สมัยก่อนเพื่อนที่เรียนนี่คือคนหนึ่งเรียนวิทย์วะอีกคนหนึ่งเรียนนิเทศนะ
แล้วถ้าใครมีแฟนเป็นอยู่ตึก อ๋อ ใช่แต่ว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นแฟนกันอ่ะ มันจะมันจะมีเข็มกลัดอะของคณะตึกวิทย์วะอะมาติด
แลกกันโอ้
เอ อ
ย
เห็นเขาเล่าให้ฟังเห็น
เสียดายไว้เรียนนิเทศ
อย่างกับญี่ปุ่นอย่างกับญี่ปุ่น
ทำไมหรอญี่ปุ่น
มีแยกมีอะไรนะแลกกระดุม
แลกกระดุมกันกระดุมมันที่สองไง
อ๋อ พี่แอมใช่ไหมอะ พี่แอม
อ๋อไม่พี่เต้
สวัสดีค่ะ โอ้โหมอไซค์มาตั้งไกลเลยนะ
จริงๆเขาเกือบปล่อยแฮแล้วรับไหว้แล้ว
พอได้แค่นี้
สวยมากเลยหน้าสดคนจีนชอบหรือเปล่า
อันนี้ของจริงเว้ยไม่ได้เขียนคิ้วไม่จริง คือความหมายคือไม่ทันเข้าใจปะ
มันก็โอเคเนาะมันก็ไม่อะไรธรรมชาติ
คิ้วมันขึ้นแล้วไง
คิ้วมันขึ้น
อ๋อ
ตอนนั้นที่เขียนเพราะคิ้วมันไม่ขึ้น ที่ถูกกันอยู่เท่าเนี้ย ตอนนี้มันขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นแล้ว
ไปญี่ปุ่นที่มันมีคิ้วแค่ตรงนี้
อันนี้คือแบบไม่มีจริงๆเอ้ยไม่มี
นั่นมันเกชา
นี่ไม่มีจริงๆเลย
นี่
ไม่มีนะคะ ของของนี่ของแท้นะคะ คิ้วของแท้นะคะอย่ามาถามนะคะว่าพี่เนทใช้ดินสออะไรนะคะ
คือสองคิวสามมิติ
เพราะพี่เนทไม่ได้เขียนคิ้วนะคะ นี่คือคิ้วจริงนะคะย้ำย้ำอีกครั้งว่าคิ้วจริงนะคะ นี่คือขนคิ้วจริงนะคะ
อ่าอ่า
ไม่เอาไม่เอาอาย
ดึงไปดึงมาขนคิ้วร่วงหมด
เดี๋ยวเขาก็ถามว่า
ถูไปถูมา
อย่าให้เห็นว่าเขียนนะเขาจะบอกว่าอย่าให้เห็นว่าเขียนนะ มันกำลังขึ้นมันอยู่ในช่วงกำลังขึ้น
แล้วพี่แล้วพี่ก็ขับมาวนว่า
สว่างละไม่ต้องไป
โอ้ยพี่แอมขับมาจากไหนคะเนี่ย
บ้าน
เขาอยู่บ้าน
บ้านพี่แอมอยู่แถวไหนอ่ะ
อ่อนนุช
โอ้โห
แถวบ้านพี่ปอย
โอ้โหพี่แอมอลังการจุง เขา เขายังไงคะเนี่ย อันนั้นคือกองเขาเหรอคะ แต่เขายังไม่อะไรใช่ไหมคะ
ทำไมไม่เห็นมีอะไรเคลื่อนไหวเลย เดี๋ยวพี่โทรคุยเขาก่อน
เออได้โทรหาพี่แหม่มพี่แหม่มก็บอกว่า
หกโมงเย็นเปล่า
เออคณะหก
นัดหกโมงนะ
หก เขาไม่บอกเขาบอกว่าฮาแล้วคอยดูเขาเขาบอกว่าฮาเขาอ่านบทแล้วเขาข
พวกที่เป็นเด็กในน้องใหม่เนี่ย รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่หกโมง เหมือนเหมือนบ่วงมารแหละ นัดหกโมงครึ่ง เจ็ดโมงแปดโมงมันก็
เชี่ยวเชี่ยว
เริ่มถ่ายเก้าโมง
แต่พวกนี้เชื่อเลยมาสักเจ็ดโมงกันแน่ๆ อันนี้น้องใหม่
ำใช่ใช่
น้องใหม่สวยใสบริสุทธิ์ก็เลยมาหกโมง
โดนรับน้อง
โดนรับน้อง
เดี๋ยวรับน้องจริงๆเขานัดกันเที่ยง
แน่
จริงๆแล้วหกโมงเย็น
สองวัน
คณะให้มาดูสถานที่ก่อน
โย
อะไร
อันนี้ได้ได้แต่งสีปะ
แต่ง
ลงแล้วเหรอ
เร็วเวอร์ อะไรเลยล่ะอะไรอะไร
นึกว่าเสียงใคร นึกว่าเสียงใคร
ไม่มีคิ้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้แต่งหน้าสวยกว่าเห็นไหม
เบย
คนจีนชอบมากเลยอ่ะ
เกี่ยวอะไรนี่พี่ฟ้า
ถ้ามีคิ้วนี่ เมนไม่ไวเลยเห็นปะ
บ้าเหรอไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นนิ้วจะเขียนคิ้วทำไม
เขาเห็นอย่างนั้นเยอะไงเขาเลยบอกว่าอันนี้แปลกดี
คือตั้งแต่ถ่ายรูปมาไม่เคยได้ นิ่งเลยจ้ะ
มันต้องมีตบยุงโดนกล้องใครแต่คนไง
อย่าล่วงแล้วกันตบได้แต่อย่าล่วง
ดวงตา
ก็เรามายืนอยู่ตรงร่องดิน
ของฉันนั้นมืดมิด
คันมาก
โอ้เมื่อวาน อุตส่าห์ซื้อเพื่อนมากรุงเทพใช่ไหมฮัลโหลเนสเดี๋ยวไปวันศุกร์เสาร์ทีนี้นะเว้ยว่างไหมเฮ้ยว่างเดี๋ยวไปเที่ยวกันเลย
ป้าดูแล้วว่าเป็น
ป้าบ
คนบ้านเรา
ป้าบเข้ามาให้
ไม่ก็ที่เล่าตั้งแต่ที่หมู่เอที่
นั่นแหละ
แล้ว
ป้าบเข้ามาให้
อืม
เฮ้ย มีคิวถ่ายละครว่ะ นานไงสวนจตุจักรไม่ได้ไปเลย ไปถึงแค่เมื่อวานไปได้แค่เทอร์มินอลเอง
อืม
นั่งรถไฟฟ้าสบาย นั่งรถไฟฟ้าสบายอ่ะรถรถไม่ติด
แต่ไม่สบายนั่งเลยมัวแต่ฝอยกัน
เอา
นู่น ซื้อสุขุมวิทจ้ะนี่ไปลงนู่น ลงไหนไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วเดินออกไหม
สองสามสถานีอ่ะแล้วออกแล้วก็วนกลับมาใหม่อ่ะ
ก็ออกแต่ถ้าเราไม่ได้ออกสถานีแต่เราก็ไม่เสียตังค์นะ
ก็ไม่เสียตังค์แหละแต่คือมันเสียเวลาเสียเวลาในการช้อปปิ้งอะคือแบบ
วนไป
อะไรวะแล้วคนไม่ใช่น้อยๆอ่ะพวกคือคนเยอะนะรถไฟฟ้าคนเยอะมาก
เยอะมากเสาร์
อุ้ยแล้วขากลับนะจะบอกให้ เป็นอะไรที่นั้นมากเลยรถไฟฟ้าอะ
เป็นไรที่
เข้าไปอ่ะโอ้โหกลิ่นเต่าคนนั้นอ่ะ แย่มากคือแบบเข้าใจไหมคือแบบเข้าไปอย่างงี้แบบจังหวะที่เข้าไปตึ้ง แล้วมองหน้าแล้วคือแบบมองหน้าเพื่อน
กั้นหายใจ
มองหน้าแพรกับจำ
กั้นหายใจ
เดินเข้าไปอยู่อย่างนี้ แล้วคือมาอยู่ในช่วงรถติดในเนี้ยแล้วคนนั้นอยู่อย่างนี้พอดีอะ แล้วคืนนี้ก็บอก แล้วหันไปเจอพี่คนนึงกำลังดมพิมเสนพิมเสนอยู่เนยเชื่อว่าพี่คนนี้มาหลายสถานีแหละพี่ก็อยู่ แล้วเนยก็เลย พี่ขาหนูขอพิมเสนนะคะ
เขาว่าไง
แล้วพี่เขาก็เลย ก็หัวเราะกันนะคือแบบเห็นสภาพพวกหนูอะเออพี่เขาก็เลยยื่นมาให้หนูก็เลยอย่างเงี้ยต่อยอย่างเงี้ยต่อยกับลูกกิ้งอะต่อย
เขารู้จักเน็ต
แล้วก็ไปตั้ง
เนี่ย
ไม่รู้จัก
เอาไม่จัก
หนูก็เลยไปต่อยแล้วก็ไปต่อยกับเพื่อนถึงก็อยู่กันอย่างเงี้ย แล้วก็หา คือแบบหาทุกวิธีทางนะเอาผมแพรมาดมอ่ะ
เอาผมแพ้มาดม
ได้แล้วผมแพรมันแชมพูมันหอมไง
ได้แล้วโอ้อยากไปด้วยจัง
มาดม คือแบบ ไม่ไหวอ่ะ ทั้งนักฟุตบอลที่เป็นที่เป็น
เล่นเหงื่อออกไง
เดี๋ยวบอกอ้นเนทดมผม
ผิวสีแทนแทนอ่ะนักฝรั่งนิโกลน่ะ
อ๋อกลิ่นเขานิโก
คือหนูก็เออพวกหนูสันนิษฐานว่าเป็นคนนักฟุตบอลหรือเป็นผู้ชายคนนั้น ซึ่งเป็นกลิ่นตัวที่สุผสมผสานกันลงตัวมาก คือแบบ คืออะไรวะ
จริงๆแนะนำน่าจะเดินไปดมเขาใกล้ๆ
ไม่อะ
กลิ่นนี้หรือเปล่า
แต่เขาแบบรู้สึกเห็นพวกหนูแล้วเขารู้สึกระแวงนะแบบเนี้ยเขาหันมาเงี้ยเขาหันมาดูเขาหันมาดูแต่หนูก็บอก เฮ้ยเราก็อยากอย่างนินทาเขาบอกว่า คือพอคนหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นที่พิงใช่ไหมคะ พอคนที่พิงสองคนอ่ะ ออกไปพูดหนูเงี้ย เข้าหากำแพงเงี้ย
หายใจ
ก็คือสามคนอ่ะพูดหัวกันอยู่สามคนนะเขาหากำแพงคืออย่างเงี้ยอยู่เงี้ยแล้วพอสอนอย่างเงี้ยไม่มีอากาศหายใจเลยอ่ะ โอ้ยแบบตายละฉันไม่ได้เอาอะไรนะพิมเสนนู่นนี่นั่นมาด้วย
แสดงว่าเรื่องนี้
ที่ใจกล้าหน้าด้าน
ตลก จริงโดนัทขำอ่ะ
ไปต้อยกับของเขา
อาเน็ต
ไม่ไหว
จ๋า
แสดงว่าเรื่องของเน็ตนี่ตลกจริงโดนัทขำมาเมื่อกี้ขำเสียงดังด้วยอ่ะ
ดีใจจัง
ปกตินี่โดนัทเขาจะไม่ค่อย
แล้วอ่ะ
เห็นฟัน
เออเนี่ยเขาขำจริงนะวันเนี้ย
ปกติโดนัทจริงๆนะ
ใช่จะ
เหม็นมาก
แสดงว่าชอบกินชอบเรื่องอย่างนี้
เออ
พูดด้วยกันพูดด้วยกัน
เข้าใจไหมเหมือนเหมือนเข้าอีกภวังค์หนึ่งอะเนี่ยดูเหมือนหยุดเวลาไว้อะตึงพอตึงนั่นแหละหันหากันเลยอะแบบ
แล้วทำไมไม่ย้ายไปอีกโบกี้หนึ่งอะ
มัน
มันแน่นไง
มากตอนประมาณสัก
ช่วงเวลาเร่งด่วน
โอ้ยกี่โมงอะ
ห้าหก
ทุ่มสองทุ่ม
ช่วงนั้นแหละ
โอ้ยแล้วแบบคือถ้ามันถ้ามันย้ายโบกี้ได้อะหนูไม่ย้ายหรอกหนูขอขยับพื้นที่สวนน้ำมาก่อน คือแบบอยู่ในจังหวะนี้พอดีอะตึงเกือบไม่คุยกันอะจังหวะตึง
อาปากก็เข้าคอเต็ม
คุยเยอะเดี๋ยวต้องหายใจ
ใช่ไงคือแบบก็อยู่เงี้ย ทุกคนอยู่เงี้ย คือได้เฉพาะนิ้วก้อยไงหนูได้เฉพาะนิ้วก้อยอยู่อย่างเงี้ย
แย่รู้
ได้พิมเสน
แล้วก็จะไงเนี่ย
กล้องอ่ะนี่มัน
ทิ่มจมูกอย่างเงี้ย คืออากาศที่บริสุทธิ์คือนิ้วก้อยของฉันเอง
วันหลังต้องพกพิมเสนติดกระเป๋าไว้
ใครว่าจะคิดว่าจะเจออ่ะ
อย่างนี้ไม่ไปอยู่ขนาดที่ไม่ได้ว่ะ
ดีนะเนี่ยพี่แพ้
ไปฉีดน้ำหอมไปล่ะ
ๆพี่ตุ๊กก็ใกล้ถึงอ่ะพี่ตุ๊ก
ดีนะเนี่ยที่ที่แพ้สระผมมา
ฉีด
พี่ยกแล้วที่เขาหน้านิ่งมากเลยสงสัยรู้ว่าพวกหนูเหม็นแน่ๆเลย
เขาคงจะรู้หรอกเพราะแหย่จมูกกันสามคนพร้อมกัน
มันอาจจะมากกว่าสามก็ได้ไม่จริงแต่เมื่อกี้
พี่แอมค่ะใครไม่รู้โทรมาเห็นไหมฮัลโหล.